กินอยู่ได้ล่ะ เนาะยาย
ปลาครับ ปลาน้ำโขงครับ มาสดๆ ทั้งสดและแช่เย็น มาเป็นถุงเป็นถุงเป็นโลครับถุงละโล
เจ้าก็อื้อไปเลยโอ้ยว่าแม่เด็กอะ
ส่วนครับ แม่ค้ากำลังต่อรองอยู่ด้านล่างนี้เป็นแม่ค้าจากฝั่งไทยครับมาซื้อต่อราคากันครับ จะเป็นลูกค้าไปซื้อไปครับ
แม่เท่าไหร่นะ 40ค่ะ ได้ค่ะ
นี่บาโคคาโด เพราะเรามีนะครับ สาธุคนหลายๆครับ
หน้าบ้านเรา